สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์เรื่อง The Kidnapping Day ในตอนที่ 7 ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยเด้อเอาละไปฟังกันเลยหลังจากที่โรฮีพามยองจุนไปหาโทรศัพท์ลับของพ่อเธอเพื่อโทรไปเรียกค่าไถ่มยองจุนก็เริ่มพูดข้อเรียกร้องที่โรฮีเขียนไว้ให้อ่านตามทันทีโดยจะให้แปลงทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านเป็นเงินสดแต่ทนายก็ไม่ได้หลงกลง่ายๆถามย้ำไปว่าโรฮีอยู่ข้างๆแน่หรอมยองจุนได้ยินดังนั้นก็เลยจะยื่นมือถือให้โรฮีคุยจนเกือบโดนเด็กสาวมาเงกไซแต่ว่าตัวเขาที่กลับไปรับหน้าต่อก็ไปไม่รอดจนโรฮีต้องถอนหายใจลงมือคุยด้วยตนเองโรฮีนั้นเปิดด้วยการถามก่อนเลยว่าลูกความของพวกคุณไม่ทำเกินไปหน่อยหรอที่จะฉากว่าตัวเธอเสียแล้วแบบนี้และขอความช่วยเหลือจากตัวทนายเพราะเคยเป็นครูของเขาว่าไปบอกน้องของปู่ให้หน่อยว่าคนที่ลักพาตัวต้องการเงินถ้าไม่จ่ายโรฮีจะบอกทั้งโลกให้รู้ว่าเธอยังไม่ตายตัวทนายจึงถามกลับไปว่าแล้วเขาจะได้อะไรจากเรื่องนี้แต่พอได้ยินคำตอบก็ถึงกับยิ้มออกมาอย่างพอใจทางเจเดนที่ดูข่าวว่าทีมดำน้ำยังหาร่างของโรฮีไม่พบก็กำลังมีความสุขและบอกชายหน้านิ่งว่าได้เวลาไปเอาของเรากันแล้วตัดมาทางโรฮีก็บอกมยองจุนว่าทนายคนนี้เคยเป็นติวเตอร์ของเธอและตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้อยู่แล้วนี่มยองจุนก็ถามต่อว่าจะรับเงินยังไงเราถูกขังอยู่นี่โรฮีเลยบอกว่าด็อกเตอร์โมอึนซอนจะช่วยเราเพราะแรกเริ่มโครงการนี้ไม่ได้ทำเพื่อเงินมีเพียงไม่กี่คนที่เห็นด้วยและร่วมลงทุนแต่เจเดนนั้นก็เข้ามาและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างลงทางด้านตำรวจหนุ่มก็มาเถียงกับรุ่นพี่ว่าทำไมถึงโอนคดีไปให้หน่วยอื่นๆทั้งที่ยังไม่ถึงวันที่ตกลงกันแต่รุ่นพี่ก็บอกว่าเบื้องบนสั่งมาเขาทำอะไรไม่ได้และสั่งให้ปิดคดีนี้ให้เงียบหายไปไม่ต้องแถลงต่อสื่อแต่ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นรุ่นน้องก็มารายงานว่าซอฮเยอึนได้มาขอเข้าพบภายในห้องสอบสวนเธอก็บอกตำรวจว่าเพราะติดธุระส่วนตัวที่ผ่านมาเลยรับสายไม่ได้ตำรวจหนุ่มก็ถามไปว่าเห็นข่าวแล้วใช่ไหมเรื่องนายช่างพักและถามเธอไปว่ามีความเกี่ยวข้องยังไงกับนายช่างพักกันแน่เธอจึงเริ่มเล่าว่าตั้งแต่วันที่เธอได้แผลมาเธอก็ไม่ได้ถูกพากลับบ้านอีกเลยเป็นปีและเธอได้รู้ทีหลังว่าอาจจะมีเชื้อเอดส์และเธอก็ติดเอดส์จริงๆแต่พ่อบุญธรรมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามรักษาด้วยทุกทางที่มีจนหายและในวันที่เธอได้กลับบ้านอีกครั้งก็ได้เจอเข้ากับเด็กผู้ชายที่ไม่คุ้นหน้าอยู่ในห้องของเธอเสียแล้วและหลังจากนั้นไม่นานตัวเธอก็ถูกยกเลิกอุปถัมภ์เพราะการทดลองไม่เป็นไปตามที่พ่อของเธอคาดหวังเอาไว้และเธอยังบอกตำรวจหนุ่มต่อว่าเด็กที่ถูกรับมาเลี้ยงคิดว่ามีแค่พวกเขาสองคนหรอนั่นก็ทำให้พวกตำรวจนั้นก็สงสัยกันหมดเธอเล่าต่อว่าเพราะเขาต้องการขยายการทำงานของสมองด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ยังไงล่ะและเด็กที่ทดลองแล้วไม่ได้ผลก็จะโดนทิ้งทุกคนตัวเธอเองก็ไม่ต่างกันและบอกต่ออีกว่านายช่างพักนั้นรู้สึกผิดกับเธอมาตลอดเขาจึงส่งเสียเธอเรียนจนจบและเมื่อ3ปีก่อนเธอได้กลับมารู้ข่าวร้ายว่าเชื้อ HIV ได้กลับมาในตัวเธออีกครั้งในตอนที่เธอกำลังท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตก็ได้ยินข่าวในทีวีว่าดร.ชเวดงออกได้เสียชีวิตลงตามอายุขัยแล้วเธอเลยไปงานศพและได้เจอเข้ากับนายช่างพักอีกครั้งที่นั่นตำรวจหนุ่มจึงบอกว่านายช่างพักให้การว่าเขาหมายตาทรัพย์สินของบ้านนั้นจนเกิดเรื่องขึ้นและถามเธอว่าในวันเกิดเหตุสามีของคุณมยองจุนได้พาตัวโรฮีที่วิ่งออกมาข้างนอกไปและข่าวล่าสุดออกมาว่าโดนโยนลงทะเลไปแล้วตัวเธอที่ได้ยินตำรวจพูดแบบนั้นก็ตกใจและบอกว่ามยองจุนไม่ใช่คนที่จะทำแบบนั้นได้หรอกพร้อมบอกว่าตัวเธอนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยและยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าช่วงที่เกิดเหตุเธออยู่ที่คลินิกเพื่อรักษาโรคของเธออยู่ก่อนปล่อยตัวตำรวจหนุ่มก็บอกกับเธอว่าพูดตรงๆตัวมยองจุนไม่เหมือนโจรลักพาตัวเด็กเขาทั้งปกป้องและดูจะพยายามช่วยเด็กมากกว่าในเวลาต่อมาญาติของโรฮีก็ได้พาเจเดนมาที่บ้านของโรฮี และอ้างตัวว่ามีสิทธิ์ในสมบัตินั้นตำรวจเลยให้เข้าไปข้างในได้เมื่อเข้ามาก็ทวนสัญญากันว่าย่าจะได้บ้านหลังนี้แต่ตัวเจเดนจะได้งานวิจัยในบ้านทั้งหมดในตอนที่เจเดนกำลังค้นบ้านก็มีสายเข้ามาหาญาติของโรฮีซึ่งข้อมูลนั้นก็ทำให้เขาโมโหมากจนไล่เจเดนออกจากบ้านในทันทีกลับมาที่การประชุมทนายก็รายงานว่าคนลักพาตัวต้องการ 30,000 ล้านวอนไม่งั้นจะโพสต์ลงโซเชียลว่าโรฮียังอยู่ญาติของโรฮีก็ถามเจเดนว่าตกลงแกรู้ที่อยู่ของโรฮีไหมเจเดนเลยเดินไปถามทนายว่าน้ำเสียงของคนที่โทรมาเป็นยังไงก็ได้คำตอบมาว่าเป็นเสียงของผู้หญิงทำเอาทุกคนในห้องก็งงว่าใครกันแน่ที่โทรมาและภาพก็ได้ตัดไปยังตอนที่ทนายตกลงกับโรฮีโรฮีก็บอกให้ทนายพูดไปว่าเป็นเสียงผู้หญิงที่มีเสียงสุขุมนุ่มลึกและถ้าทำสำเร็จโรฮีจะให้ตัวทนายฝึกหัดนี้เป็นตัวแทนทางกฎหมายและผู้ดูแลมรดกทั้งหมดของเธอตัดมาทางโรฮีก็บอกให้มยองจุนฟังว่าตัวเธอนั้นพอได้เห็นอะไรก็ตามเพียงครั้งเดียวก็จะจำได้ไม่มีวันลืมแต่รอบนี้ขนาดเพียงแค่ไฟของไซเรนเธอยังใช้เวลากว่าจะนึกออกและความทรงจำของวันนั้นก็ยังกลับมาไม่หมดสักทีเธอก็ได้สงสัยว่ายาที่เธอได้รับนอกจากยาผ่อนคลายและยากระตุ้นการทำงานของสมองแล้วต้องมีอีกตัวแน่นอนซึ่งตัวเธอนั้นก็ไม่รู้อาการก็เลยเป็นแบบนี้แต่มยองจุนก็เข้ามาปลอบว่าการลืมเรื่องร้ายๆในชีวิตไปก็ไม่ถือว่าแย่นะทำเอาโรฮีก็ยิ้มออกมาจนได้แต่ในระหว่างที่คุยกันนั้นก็เห็นแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสว่างออกมาจากป่าแถวนั้นแต่ทั้งคู่ที่สังเกตเห็นก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้นดร.โมอึนซอนก็เข้ามาคุยกับโรฮีโรฮีก็บอกด็อกเตอร์ว่ารู้ใช่ไหมทันทีที่ตัวเธอไปสิงคโปร์กับเจเดนลูกสาวของด็อกเตอร์จะถูกตัดออกจากโครงการนี้ทันทีและบอกว่าหนูก็ไม่ไว้ใจคุณคุณก็ไม่ไว้ใจหนูแต่ตอนนี้มีทางเดียวคือเราต้องร่วมมือกันกุญแจสำคัญของเรื่องนี้คือฟื้นความทรงจำของคืนวันเกิดเหตุมาให้ได้เมื่อเจเดนกลับมาถึงห้องก็ซัดมายองจุนและถามว่าแกเป็นใครกันแน่ชายหน้านิ่งก็ได้ไปค้นเจอโทรศัพท์บ้านที่ซ่อนอยู่ทำเอาเจเดนของขึ้นจัดหนักจัดเต็มมายองจุนซะน่วมและถามมายองจุนต่อว่าเมียแกไปที่สถานีตำรวจวันนี้ก่อนหน้านั้นมีผู้หญิงโทรไปเรียกเงินแกบอกให้เขาโทรใช่ไหมเจเดนยังบอกอีกว่าได้ยินมาว่าเมียของแกรู้เรื่องการทดลองนี้ตั้งแต่แรกแล้วเมียแกเป็นคนวางแผนใช่หรือไม่โรฮีที่ทนดูไม่ได้อีกต่อไปก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนสั่งและบอกว่าดูหน้าลุงสิคิดว่าจะทำอะไรแบบนี้เองได้หรอแต่มยองจุนนั้นก็ตะโกนบอกให้หยุดพูดเพราะฮเยอึนต้องอยู่ดูแลฮีแอจะให้มาพัวพันต่อไม่ได้เจเดนได้ยินแบบนั้นเลยบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามที่มาขวางเส้นทางการเงินของเขาหลุดรอดออกไปแน่แล้วก็เดินจากไปภายในห้องโรฮีก็ถามมยองจุนว่าป้ากับนายช่างพักมีความสัมพันธ์แบบไหนแน่แต่มยองจุนนั้นก็ไม่รู้เลยโรฮีก็หัวเสียเพราะทั้งๆที่รู้จักกันมาถึง30 ปีแต่ไม่รู้ได้ยังไงมันเกือบเท่ากับอายุของเธอ3รอบเลยนะและสงสัยต่อว่าเจเดนมันรู้ได้ยังไงว่าเธอถูกสอบปากคำแถมรู้ยันเรื่องที่ถูกสอบปากคำด้วยซ้ำไปพวกเขาจึงคิดกันว่าในกรมตำรวจต้องมีสายแน่นอนในคืนนั้นตอนที่ดร.โมอึนซอนจะกลับเจเดนก็เข้ามาคุยด้วยและบอกว่ารีบกลับไปหาลูกสินะและยื่นข้อเสนอไปว่าถึงเป้าหมายของเขาจะเป็นเงินแต่ถ้ามันสำเร็จตัวด็อกเตอร์เองก็จะได้ลูกคืนมาแบบที่ต้องการนี่และที่สำคัญเลยจะได้เติบโตมาในครอบครัวที่ยังมีพ่อแม่ครบอยู่วันรุ่งขึ้นเจเดนกับชายหน้านิ่งก็มาตามดูฮเยอึนแต่ก็ไม่สามารถลงมือทำอะไรได้เพราะมีตำรวจมาคอยตามดูเธอเช่นกันทางด้านตำรวจหนุ่มก็ได้ไปสอบปากคำพยาบาลสาวๆในโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของหมอยุนจงโด ก็ได้ความว่าเขาเป็นคนพูดมากชอบนินทาคนอื่นเลยไม่มีคนคบมีเพียงแต่นายช่างพักที่ยอมคุยกับเขาด้วยและยังเคยได้ยินว่านินทาว่าผอ.มีเมียน้อยตัดมาทางทนายฝึกหัดที่แอบไปถ่ายรูปตามที่โลฮีบอกมาก็โทรไปหาญาติของเธอตามแผนว่าโจรลักพาตัวนั้นส่งวิดีโอมาขู่นั่นก็ทำให้เจเดนถูกเรียกตัวไปดูด้วยญาติโรฮีก็โมโหจัดบอกว่าถ้ามันเป็นที่ปลอดภัยแบบที่ว่าจริงทำไมถึงมีคลิปออกมาแบบนี้เจเดนเลยขู่ให้เงียบไปและเริ่มตรวจสอบในระหว่างนั้นก็มีสายโทรเข้ามาชายหน้านิ่งรีบติดอุปกรณ์ติดตามในทันทีเมื่อทนายรับสายก็เป็นเสียงของผู้หญิงจริงๆและจุดที่โทรมานั้นก็โทรมาจากรัสเซียไม่สามารถติดตามพิกัดได้หญิงในสายบอกวิธีรับเงินและจุดทิ้งเงินไว้อย่างละเอียดโดยที่ตัวเจเดนเป็นคนเจรจาต่อรองหาตัวตนเองเมื่อคุยกันไปสักพักเจเดนก็หัวเราะอย่างสะใจและถามไปว่าถ้าเขาไม่รับข้อเสนอนี้จะทำยังไงหรอเมื่อพูดจบก็ได้ลิงก์วิดีโอมาทางอีเมลซึ่งวิดีโอนั้นได้ลงเรียบร้อยและยอดวิวกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นก็ทำให้เจเดนยอมตกลงไปในที่สุดและคลิปนั้นก็ถูกลบออกเมื่อเขาตอบตกลงเจเดนถามต่อว่าโรฮีอยู่ด้วยไหมก็ได้ยินเสียงโรฮีร้องอย่างหวาดกลัวร้องให้ปู่ช่วยดังขึ้นมาชายหน้านิ่งรีบโทรไปเช็คก็ได้คำตอบมาว่าก็อยู่ปกติดีแต่เสียงในสายนั้นกลับเป็นคนละอย่างกับที่ได้รับรายงานมาเพราะโรฮีอัดเสียงไว้ให้ดรโมอึนซอนไว้ก่อนแล้วนั่นเองและคนที่กำลังคุยสายอยู่นั่นก็คือดรโมอึนซอนคุยจบญาติของโรฮีก็หมดความอดทนลงและเริ่มโวยวายพร้อมกับตบหน้าเจเดนไปแต่ในตอนที่จะแก้ข่าวใหม่และรายงานกับสื่อนั้นเจเดนก็กดให้นั่งลงและจับหัวเขกไปที่โต๊ะพร้อมบอกว่ากล้าดียังไงมาสั่งสอนฉันเขาก็บอกอยู่แล้วไงว่าจะแก้ไขให้และได้หาเงินสดจำนวน 30,000 ล้านวอนมาให้เห็นเพื่อเรียกความเชื่อใจกลับมาพร้อมสัญญาว่าถ้ารอบนี้พลาดอีกจะเอาตัวโรฮีมาเห็นต่อหน้าเลยว่าอยู่กับเขาจริงๆทางด้านมายองจุนที่โดนกักบริเวณอยู่แต่ในห้องนั้นโรฮีก็ได้ทำข้าวกล่องมาส่งซึ่งในข้าวกล่องมีมือถือกับนามบัตรของตำรวจหนุ่มที่ดรโมอึนซอนมาให้ซ่อนอยู่ด้วยทางด้านเจเดนก็สั่งให้เอาคนที่เฝ้าบ้านพักมาให้มากที่สุดเพื่อจะจับคนที่อ้างตัวว่ามีข้อมูลของโรฮีคนนี้ให้ได้ในตอนที่มาเอาเงินนั่นก็ทำให้บอดี้การ์ดหลายคนรีบขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบในทันทีทางด้านดรโมอึนซอนที่กำลังจะขึ้นรถกลับทนายฝึกหัดก็ได้มาเจอกับเธอที่โรงจอดรถในคืนนั้นเงินที่ถูกทิ้งไว้ตามกองขยะจุดต่างๆก็มีพนักงานรถเก็บขยะมาเก็บไปทีละจุดทีละจุดโดยมีพวกเจเดนคอยแอบมองอยู่เพื่อเตรียมตัวจะเข้าจับกุมทางด้านมยองจุนก็ได้รับสายว่าให้ออกมาได้แล้วจึงเริ่มก่อความวุ่นวายจนบอดี้การ์ดเข้ามาลุมอยู่ในห้องเมื่อเห็นดังนั้นโรฮีก็ได้ปิดไฟในบ้านลงทำให้มยองจุนเข้าสู้ได้อย่างสูสีจนจัดการบอดี้การ์ดทั้งหมดลงโดยที่มีโรฮีคอยนั่งลุ้นอยู่ด้านนอกเมื่อเห็นว่ามยองจุนชนะก็ถึงกับยกนิ้วโป้งให้เพื่อชมว่าเก่งตัดมาทางด้านรถเก็บขยะเมื่อเก็บเงินมาถึงจุดที่5ก็โดนปิดหน้าปิดหลังและเรียกให้ลงรถตัวดรโมอึนซอนที่กำลังขับรถไปกับทนายฝึกหัดนั้นก็มีเจเดนขับรถมาขวางทางเอาไว้และบอกว่าเจอตัวสักทีนะไอ้ไซซึกทางด้านคนขับรถขยะที่ลงมาจากรถนั้นก็คือตำรวจหนุ่มนั่นเองและเรื่องราวของ EP ที่ 7 นี้ก็ได้จบลงเอาละสิครับผมเรื่องราวชักจะซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราติดตามได้ใน EP ที่ 8 ได้เลยเร็วๆนี้บนช่องสปอยโคตรตึงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่บนช่องของเราด้วยนะครับผมเจอผมได้ใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ